สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เกิดราศีเมษนะครับชาวราศีเมษก็คือผู้ที่เกิด ช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมของทุกๆปีนะครับและก็เป็นดวงของลัคนาเมษที่สามารถเข้ามาชมได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะการทำคลิปครั้งนี้ก็จะถามให้ทั้งผู้ที่เป็นราศีเมษนะครับ ที่เกิดในเวลาวันดังกล่าวแล้วก็ผู้ที่เป็นลัคนาเมษด้วยนะครับก็สามารถที่จะมารับฟังรับชม ในคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับการอ่านไพ่ยิปซีนั้นเป็นดวงกว้างๆนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ได้ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับพิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางให้กับท่านเท่านั้นก็พอนะครับและก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้กับผมหมอหยุ่นด้วยดีเสมอมานะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ ไพ่จำนวน10ใบนะครับที่จะถามออกมาจากสำรับนี้นะครับเพื่อ ให้คำตอบกับผู้ที่เป็นราศีเมษและก็ลัคนาเมษนะครับใน ดวงช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าชาวราศีเมษนั้นจะ เป็นไปในทิศทางใดนะครับดวงในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับขอถาม ไพ่ให้คำตอบกับชาวราศีเมษนะครับและก็ลัคนาเมษนะครับว่าดวง ระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้การงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนั้น ที่หลักๆจะเป็นในรูปแบบใดไพ่ให้คำตอบด้วยครับไพ่จำนวน 10 ใบนะครับไพ่ใบแรกออกมาเดทนะครับ ในเรื่องของการจบสิ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ มันอาจจะไม่ดี ที่อะไรที่แย่ๆนะครับของชาวราศีเมษที่ผ่านๆมานะครับก็จะมีการจบสิ้นยุติลงหรือในเรื่องของการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถิ่นฐานที่ประกอบสัมมาอาชีพที่อาจจะเกิดขึ้นให้กับชาวราศีเมษในช่วง ระหว่าง วันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก่อนจะถึงวันที่ก่อนจะสิ้นวันที่31 พฤษภาคมนี้นะครับที่อาจจะเกิดขึ้น นะครับหรือบางท่าน อ่านส่วนใหญ่นั้นอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของความเป็นความตายของชีวิตของผู้อื่นก็อาจจะมาเกี่ยวข้องด้วยเช่น กันก็ได้นะครับ Ten of Wands นะครับ10ไม้เท้าในเรื่องของภารกิจการงานที่ จะต้อง หนักหน่วงนะครับที่มีเข้ามาให้ทำมีเยอะนะครับก็ถ้าที่ผ่านมาการงานไม่คืบหน้าการงานน้อยการงานไม่ กระเตื้อง ไปสู่สิ่งที่ดีนะครับก็จะสิ่งนั้นก็จะยุติสิ้นสุดลงนะครับแล้วก็จะก้าวไปสู่การงานที่เยอะขึ้นหนักขึ้นภาระที่จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องเสียเหงื่อต้อง ใช้หยาดเหงื่อแรงงานพอสมควรในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับเพื่อที่จะลุยงานที่เข้ามาเยอะอย่างเต็มที่นะครับไปเต็มต่อมานะครับ The Hangman ในเรื่องของการรอคอยนะครับที่ ชาวราศีเมษจะต้อง ใช้ระยะเวลาในเรื่องของการรอคอยที่อาจจะมีเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ The Emperor นะครับในเรื่องของความมั่นคง ที่ดีนะครับการเติบโตการ รับผิดชอบบริหารที่ดี ใน ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ The Sun นะครับก็สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะครับไพ่ The Sun ขึ้นมาก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้กับชาวราศีเมษนะครับในด้านต่างๆไม่ว่าจะเรื่อง การงานการเงินและก็ความรักนะครับช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับ แล้วก็ Four of Cups 4ถ้วยนะครับในเรื่องของความเบื่อหน่าย ที่อาจจะมีเข้ามาให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษได้ด้วยนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับ หรืออีกความหมายหนึ่งนะครับก็ สิ่งที่ผ่านมาถ้าท่านรู้สึกเบื่อหน่ายเบื่อกับการงานหรือเบื่อกับอะไรต่างๆนะครับ ก็อาจจะจบสิ้นยุติลงนะครับที่ทำให้ สิ่งความเบื่อหน่ายเหล่านั้นความไม่ สบอารมณ์เหล่านั้นสิ้นสุดลงนะครับก็จะทำให้มีความเบิกบานแจ่มใสในด้านต่างๆในเรื่องการงาน เบิกบานในเรื่องของการมีเงินเบิกบานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีนะครับ หรือ Hierophant นะครับก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การดูแลการสนับสนุนที่ดีนะครับก็มาตรงกับที่ไพ่10ไม้เท้าในเรื่องของการงานนะครับก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้การคุ้มครองดูแลที่ดีก็ทำให้การงานที่ภาระที่เยอะนั้นก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงเติบโตที่ดีนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ Four of Pentacles 4เหรียญนะครับในเรื่องของการมีเงิน เก็บเงินเก็บออมเงินเหลือใช้เหลือเฟือก็ทำให้เกิดขึ้น จากรายได้ที่มีเข้ามาทำงานเยอะนะครับแล้วก็ใช้ความอดทนในการเก็บออมสะสมนะครับก็ทำให้ชาวราศีเมษและก็ลัคนาเมษจะมีเงินเหลือเก็บรู้จักในเรื่องของการมีมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้การเงินนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีมีเหลือเก็บเหลือใช้นะครับ แล้วก็ Page of Wands เด็กถือไม้เท้านะครับในเรื่องของการ มองหาช่องทางใหม่ๆแนวทางใหม่ๆในเรื่องของการที่จะสร้างงานให้มีรายได้ให้มีเพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นการพินิจพิจารณา ให้มีความเติบโตในเรื่องของ การงานการเงินนะครับแล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับใบที่10ก็คือ Three of Cups ในเรื่องของความสำเร็จนะครับความสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ก็เกิดขึ้นตรงกับไพ่เดอะซันพอดีก็เป็นโอกาสดีๆของชาวราศีเมษนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ราศีเมษลัคนาเมษนะครับที่จะเกิดความสำเร็จขึ้นแล้วก็เกิดสิ่งดีๆเข้ามานะครับ ก็ทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็เกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับในเรื่องของการงาน อะไรที่มันเคยอดทนเคย ด้วยความยุ่งยากลำบากใจที่ผ่านมานะครับก็มันจะจบสิ้นลงนะครับบางทีการเงินไม่ดีการงานไม่คืบหน้าอะไรที่มันแย่ๆที่ผ่านมานะครับที่ต้องใช้ความอดทนมาระยะเวลาหนึ่งนะครับที่สร้างความเบื่อหน่ายสร้างความอึดอัดใจ สร้างความไม่สบอารมณ์ให้กับชาวราศีเมษที่ผ่านมานะครับก็มันจะจบสิ้น ยุติลงนะครับในความเป็นเด่นในตัวตนของชาวราศีเมษในช่วง ราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็คือการจบสิ้นยุติในสิ่งที่มันแย่ๆสิ่งที่อดทนมานะครับ มันจะยุติลงนะครับด้วย การดูแลเอาใจใส่ ของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้การคุ้มครองให้ ส่งเสริมเกื้อหนุนให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นนะครับ การงานก็มีเข้ามาเยอะในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องทุ่มเททั้งหยาดเหงื่อแรงงานแรงกายแรงใจในการลุยงานอย่างเต็มที่นะครับแต่ก็เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบมี ผู้ที่มีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานที่ดี นะครับก็ทำให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีมีการมองหาแนวทางใหม่ๆความคิดใหม่ๆอะไรที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมพัฒนาให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับก็จะไปสู่ความสำเร็จที่ดีนะครับมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับสิ่งดีๆเข้ามา ให้เป็นที่พึงพอใจกับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับก็ความสำเร็จเฉลิมฉลองความสำเร็จเกิดขึ้นก็ทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ก็มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับ บางคนนั้นอาจจะมีการเดินทางไปรับหน้าที่ทำงานในต่างประเทศหรือมีธุรกิจหรือการงานที่จำเป็นต้อง เกี่ยวข้องติดต่อกับชาวต่างชาติด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามานะครับก็ทำให้การงานนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีมีความมั่นคงเติบโตมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็ได้รับในเรื่องของการได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เกิดขึ้นนะครับมีการรายได้เงินเดือนที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นโอกาสดีๆของชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะครับหลังจากที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อาจจะอดทนอึดอัดเบื่อหน่ายที่ผ่านมานะครับก็ทุกอย่างมันจะยุติลงนะครับสิ้นสุดลงก็มีแต่งานเยอะเงินเข้ามา สร้างรายได้จากการงานที่มีเยอะนะครับการเงินก็เกิดความคล่องตัวที่ดีใน ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่เกิดขึ้นรู้จักเก็บออมมากยิ่งขึ้นนะครับมีการช่องทางใหม่ๆที่เกิดเข้ามาทำให้มีรายได้รายรับเข้ามานะครับแล้วก็มีการรู้จักใช้แบบ ประหยัดรู้จักมัธยัสถ์เก็บออมมากยิ่งขึ้น นะครับก็ทำให้การเงินนั้นมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับบางคนก็ มีเงินจากต่างประเทศที่หลั่งไหลเข้ามาทำให้ได้รับนะครับก็ทำให้การเงินนั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีเข้ามาให้กับชาวราศีเมษและลัคนาเมษได้ด้วยนะครับที่ไพ่เดอะซันขึ้นมานะครับก็เป็นโอกาสดีๆบางทีบุตรหลานบริวารหรือเด็กๆนะครับที่อาจจะนำโชคนำลาภเข้ามาให้ได้รับเงินพลุกๆก้อนโตๆเป็นที่พึงพอใจนะครับหรือ โชคลาภในเรื่องของด้านทรัพย์สินที่อาจจะมีเข้ามาทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษได้รับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับจากความสำเร็จของการงานเฉลิมฉลองก็ทำให้มีรายได้ในเรื่องของการเงินเข้ามาทำให้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ก็เป็น ที่พึงพอใจให้กับชาวราศีเมษนะครับแต่รายจ่ายในช่วง วันเวลาดังกล่าวนี้ของชาวราศีเมษลัคนาเมษก็มีภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่พอสมควรเช่นกันนะครับกับ ส่วนมากก็จะเป็นภารกิจหลักๆรายจ่ายหลักๆนะครับที่จะต้องจ่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ที่ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านเช่าสำหรับคนที่ ไม่มีบ้านเป็นของตนเองนะครับก็ ใช้จ่ายในส่วนที่จำเป็นนะครับหรือใครที่มีค่างวดรถที่จะต้องส่ง นะครับหรือ ค่าเงินประกันค่าอะไรก็ตามแต่ที่เป็นหลักๆที่จะต้องใช้ต้องจ่ายนะครับเป็นภารกิจหลักๆนะครับจะเป็นการใช้จ่ายที่ไม่ใช่ฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ท่านจะมีรู้จักในการมัธยัสถ์มากยิ่งขึ้นรู้จักคุณค่าของเงินมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ท่านนั้นมีใช้จ่ายอย่างรอบคอบมีการพิจารณาพอสมควรนะครับที่จะต้อง ควบคุมดูแลในเรื่องของการใช้จ่ายให้เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ทำให้สถานภาพของทางการเงินนั้นก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในกับชาว ราศีเมษชาวลัคนาเมษนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะครับก็ บางคนก็อาจจะมีความรู้สึก เบื่อเบื่อหน่ายๆกับความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะครับก็อาจจะไม่ค่อยใส่ใจ กับความเซ็งๆเบื่อเบื่อกับความรักความสัมพันธ์ที่บางทีความรักก็ไม่ได้สมดังใจไม่ดังปรารถนานะครับ ที่ผ่านๆมาบางทีสร้างความอึดอัดใจให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ไม่เป็นไปในทิศทางที่ดี นะครับก็ทำให้รู้สึกเบื่อหน่ายความรักความสัมพันธ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามบางทีความรู้สึกเหล่านั้นอาจจะมีการยุติลงนะครับมีการจบสิ้นลงในความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีในความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะครับที่จะจบสิ้นลงนะครับและก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีการมองหาความรักที่จะให้มีเข้ามานะครับเพื่อที่จะเกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นที่ เป็นความรักที่ดีๆต่อไปนะครับบางคนก็มีโอกาสในเรื่องของ ที่จะได้พบกับชาวต่างชาติด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับซึ่ง ท่านจะต้องเป็นผู้รุกเดินหน้านะครับถ้าว่าพบเจอคนที่ถูกใจที่ใช่เลยนะครับก็ อย่าพยายามอยู่นิ่งนะครับเพราะถ้าอยู่นิ่งเขาก็เป็นคนนิ่งความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะไม่คืบหน้านอกจากท่านเท่านั้นจะเป็นผู้ดำเนิน เรื่องความรักความสัมพันธ์ให้มีความคืบหน้านะครับเป็นผู้ที่ ต้องรุกนะครับ อย่างไรก็ตาม ก็จะมีเกิด ความรักความสัมพันธ์ ขึ้นเริ่มต้นอะไรขึ้น ให้กับชาว คนโสดราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะมี เข้ามาให้กับชาว ราศีเมษลัคนาเมษนะครับคนที่จะเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นก็ชาวราศีพฤษภที่มีเข้ามาได้นะครับชาวราศีพฤษภนะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็นชาวราศีเมษด้วยกันนะครับที่มีเข้ามานะครับและก็ หรือไม่ก็ชาว พิจิกนะครับที่อาจจะมีเข้ามา สร้างความรักความสัมพันธ์ให้กับชาว ราศีเมษลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับแล้วก็ ผู้ที่เป็น ธาตุไม้ นะครับและก็ธาตุน้ำ นะครับธาตุไม้ก็ ธาตุไฟนะครับขอไปธาตุไฟ นะครับก็เป็น เมษสิงห์ ธนูนะครับและก็ธาตุ น้ำมีนกรกฎพิจิกนะครับที่เด่นก็คือ พิจิกนะครับและก็เจ้าธาตุดินพฤษภมังกรกันนะครับที่มีเข้ามา เช่นกันนะครับส่วนธาตุลมนั้น ก็จะไม่มีนะครับไม่มีเข้ามาให้กับ ชาวราศีเมษหรือ ลัคนาเมษนะครับแต่จะเป็นราศีใด ราศีใดธาตุใดก็ตามนะครับก็อาจจะไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่นะครับขอให้เป็น คนที่เข้ามารู้ใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะบางที การกำหนดในเรื่องของราศีหรือ ชาวธาตุต่างๆบางทีก็อาจจะไม่ได้ตรงตามเป้าหมายนะครับแต่ ความเข้าใจความถูกต้องความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญมากกว่านะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับใน ช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับก็จะมี ความรู้สึกที่ดีๆในการดูแลเอาใจใส่ความรักความสัมพันธ์นะครับจากที่ผ่านๆมาความรักความสัมพันธ์คู่รักที่มันต้องอึดอัดต้องใช้ความอดทนนะครับในการที่จะอยู่ ดูแลกันนั้นที่ทำให้ความรักมีรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆเกิดขึ้นนะครับก็อาจจะมีการจบสิ้นยุติสิ่งเหล่านั้น ลงไปนะครับแล้วก็จะมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาของการพัฒนาความรักความสัมพันธ์ของคู่รักให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้ว่าบางช่วงเวลาจะมีเรื่องของการหึงหวงหวงแหนความรักความสัมพันธ์ เกิดขึ้นบ้างนะครับแต่เป็นไปด้วยความ รักด้วยความเอาใจใส่ด้วยความ หวงในความสัมพันธ์นะครับก็ทำให้มีอารมณ์หึงหวงขึ้นมาบ้างสำหรับบางคู่ของคู่รักนะครับแต่ความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงที่ดีนะครับบางคู่ก็ไม่ได้โรแมนติกอะไรมากนักนะครับแต่ก็มีความมั่นคงทางความรักความสัมพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้นะครับ ความโรแมนติกไม่มีความรักที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่ที่ดูแลเอาใจใส่กัน ในลักษณะ ผู้ใหญ่ดูแลเอาใจใส่กับผู้ที่เป็นเด็กก็เป็นความรักที่ดีนะครับแม้ไม่หวานไม่โรแมนติกก็ตามนะครับแต่เป็นความรักที่มั่นคงนะครับส่วนบางคู่ ก็จะมีบ้างในเรื่องของความ เข้ามากับภาวะของความเบื่อหน่ายที่อาจจะเข้ามาทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นต้องใช้ความอดทนนะครับซึ่ง จะทำให้เป็น ความรักเป็นไปในทิศทางที่ดีได้ก็ต้องอดทนกันสักนิดหนึ่งนะครับเพราะบางทีบางคนนั้น <coughs> ขออภัยครับเพราะบางที บางคนก็อาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานมากไปใช้เวลากับการทำงานมากไปก็บางทีอาจจะละเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้ด้วยเช่นกันนะครับก็อาจจะทำให้คู่รักรู้สึกเบื่อหน่ายเกิดขึ้นได้เช่นกันอันนี้ก็ต้องหมั่นดูแลเอาใจใส่นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ก็หาเวลาเอา ความใจใส่ดูแลความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับตามที่ผ่านมาไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่ก็เริ่มต้นเข้ามาดูแลเอาใจใส่สร้างกิจกรรมอะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นร่วมกันนะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการพัฒนาไปในสู่ทิศทางที่ดีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขต่อไปนะครับก็เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันนะครับก็อาจจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการที่จะมีบุตรที่อาจจะเกิดขึ้น ในเรื่องของการตั้งครรภ์ ให้กับชาว ราศีเมษหรือลัคนาเมษได้ด้วยในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับที่จะมีข่าวดีๆในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับและก็ไพ่เดอะซันและก็3ถ้วยที่มาในแนวตรงกันก็อาจจะมีโอกาสด้วยนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะตั้งครรภ์ที่เป็นลูกแฝดได้ด้วยเช่นกันนะครับที่อาจจะมีเข้ามาให้เกิดขึ้นกับชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้นะครับและก็นี่ก็ด้วย ดวงพอประมาณนี้นะครับของชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษในช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านครับขอให้ชาวราศีเมษหรือลัคนาเมษนะครับมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีความรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ